Soft Power เสน่ห์ลิเกไทย กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ จัดงานแถลงข่าวกิจกรรม โหมโรงลิเกการกุศล โครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยในพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากคุณสกาวใจ พูลสวัสดิ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว ร่วมกับร้อยตำรวจโท ดอกเตอร์มนัส โนนุช ประธานมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ คุณวณิชา อัฐวิบูลย์วงศ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และศิลปินลิเกดาราศิลปิน อาทิ นกบริพันธ์ ชัยภูมิ กุ้งสุธิราช ซึ่งกิจกรรมโหมโรงลิเกการกุศล ตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ฮอลล์ ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ครั้งนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มูลนิธิ Miracle of Life นะคะก็ได้จัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ก็เป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยด้วยแล้วก็เป็นงานการกุศลด้วยแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ก็จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติครั้งนี้ก็ได้เป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีสุดาวันนะคะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ได้มาเปิดเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนตรงเหมือนเหมือนตรงอาชีพเราด้วยอ่ะคืออาชีพของอ๋อมก็เป็นศิลปินด้วยแล้วครั้งนี้ก็จะเป็นลิเกซึ่งเป็นลิเกที่จัดขึ้นในกลางกรุงเทพเลยปกติแล้วเราไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะคะปกติแล้วอ่ะเวลาเราจะดูลิเกอ่ะเราก็จะไปดูกันตามต่างจังหวัดตามวัดอย่างที่เมื่อกี้ได้แถลงไปแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็มีศิลปินที่เป็นน้องๆลิเกที่มีชื่อเสียงโด่งดังรวมถึงแบบแฟนคลับเยอะมากนะคะก็ได้มาจัดในครั้งนี้ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
อย่างเซ็นทรัลเวิลด์ล่ะคะเป็นสถานที่จัดงาน
สำหรับ Central World นะคะ part ของเซ็นทรัลพัฒนาค่ะเราก็มีความยินดีนะคะที่จะมีเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะคะประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะก็การสนับสนุนพื้นที่ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำแล้วเราก็มีความยินดีในการต้อนรับนะคะทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ
คือมาที่นี่ก็คือครบจบทั้งอาหาร
ครบ
มาที่นี่ก็คือครบจบนะคะสามารถเดินทางมาได้สะดวกนะคะไม่ว่าจะขับรถส่วนตัวมานะคะหรือว่าเดินทางมาทางรถไฟฟ้าก็สะดวกเช่นกันค่ะแล้วก็นอกจากมาชมการแสดงแล้วก็เรามีสถานที่ให้ทุกคนช้อปปิ้งนะคะหรือว่าเลือกทานอาหารอร่อยๆได้แล้วก็มั่นใจว่าการมาใช้เวลาก็ได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอนค่ะ
อ่าอย่างดรมานะนะคะพูดถึงการร่วมมือครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้น
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวลิเกทุกท่านนะครับที่ ให้ความสำคัญกับการจัดงานครั้งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ลิเกของเราที่ผ่านมานั้นเราอาจจะมองว่าลิเกเนี่ย ล้าหลังโบราณแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับน้องๆลิเกลูกๆลิเกของเราเนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างยิ่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดจิตใจของพี่น้อง ศิลปินทุกคนเนี่ยนะครับมีจิตใจเป็นกุศลที่จะมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยต่างๆต้องขอขอบคุณลิเกทุกคณะนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับแฟนคลับทุกคนมาร่วมเป็นกำลังใจกับลิเกทุกคณะที่เรามาทำการแสดงในครั้งนี้ด้วยครับ
พี่กุ้งคะอยากให้เป็นตัวแทนค่ะ เชิญชวนหน่อยค่ะ แล้วมีคณะอะไรยังไงมาบ้าง พี่กุ้งก็อยู่ด้วย
ครับผมก็ก่อนอื่นต้องต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่จัดงาน Soft Power เสน่ห์ลิเกไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นงานที่ที่จัดขึ้นแบบยิ่งใหญ่ใจกลางเมือง
ครับ
นะครับ แล้วก็รวบรวมศิลปินลิเกนะครับ เข้ามาแสดงกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ก็แสดงกันในฮอลล์เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีนอกจากมีศิลปินลิเกแล้วนะครับ ก็จะมีนักร้องลูกทุ่งด้วย มีตลกด้วย
ครับ
นะครับ มาร่วมใจกันนะครับในการที่จะ ให้งานนี้ออกมาได้แบบแบบคุ้มค่ากับคนที่จะมาดูนะครับ คนที่จะมาชมแฟนๆลิเกครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ งานนี้เป็นงานที่จะได้เห็น การแสดงลิเกในในแบบ ในแบบที่มันทันสมัย เพราะว่าเราอยู่ในที่ที่ที่ทันสมัยมาก เพราะฉะนั้นลิเกก็จะปรับไปตามยุคไปตามสถานการณ์นะครับ ก็อยากฝากกับแฟนๆทุกคนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ช่วงประมาณสัก สิบโมงเช้าเนี่ยก็น่าจะต้องเตรียมตัวและใครที่เป็นแฟนคลับของไม่ว่าจะเป็นสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับของ คณะของพรเทพพรทวีนะครับ หรือ คณะบารมีนะครับ รวมถึงกุ้งก็จะมามาร่วม ในงานวันนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็ฝากกับ ทุกๆท่านด้วย ฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยช่วยกระจายข่าวด้วยละกัน แฟนๆลิเกจะได้มากันเยอะๆครับ
โน่อ่ะเดี๋ยวขอรู้นิดนึงนะ
ครับ ได้
ในในฐานะแบบจริงแล้วตัวแทนคนรุ่นใหม่แต่ว่าสืบสานทางนี้อยากจะสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมยังไงบ้างสำหรับงานนี้
คือก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจากใจนะครับเพราะว่าเราก็เป็นลูกหลานลิเกที่ดำเนิน อาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กๆครับขอบคุณท่านประธานนะครับมนัสขอบคุณทางพี่ออมแล้วก็ทางเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับที่แบบเล็งเห็นอาชีพของพวกเราที่จะอยู่ตามต่างจังหวัดซะส่วนมากครับเพราะว่า พี่ๆน้องๆชาวกรุงเทพอ่ะส่วนน้อยแล้วที่จะรู้จักอาชีพลิเกแต่ก็อยากให้รู้ว่าอาชีพลิเกก็ยังดำเนินอยู่ตาม ตลาดแมสอยู่ทั่วประเทศนะครับผมก็ จากนี้เราจะได้มาเล่นกันในกรุงและเล่นกันในกรุงก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆแฟนคลับนะครับที่ติดตามชมการแสดงลิเกวันนี้เรามาเข้ากรุงกันมาชมลิเกในห้องแอร์กันนะครับผมรับรองว่า ตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับ จับจองบัตรหรือว่า ทางไลฟ์กลุ่มปิดได้นะครับก็จะมี ทีมงานเพจคอยประชาสัมพันธ์อยู่ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเพราะว่ามีลิเกหลายๆคณะมาร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ